สี่สิบสอง วัน สี่สิบสอง สาระธรรมนำชีวิต Day seventeen ถ้าสันโดษเพื่อสุข ก็จบลงด้วยความขี้เกียจ ใช้ธรรมเพื่อก้าวไป ไม่ใช่เพื่อนอนสบาย ถ้าสันโดษเพื่อสุข ก็จบลงด้วยความขี้เกียจ คนที่สันโดษจริงแท้ ไม่ใช่แค่มีความสุข แต่เมื่อสันโดษ ก็ไม่มีเรื่องวุ่นวาย ไม่มีอะไรพะรุงพะรัง แล้วก็ตัวเบา ก้าวไปได้คล่อง ไม่ว่าจะทำการใด จะปฏิบัติกิจหน้าที่อะไร ก็เพียรพยายาม ได้เต็มแรง ทำได้เต็มเวลา เต็มที่ คนไทยเรานี้ใช้ธรรมบางข้อไม่ถูก เมื่อเอาธรรมมาใช้ผิด ก็เกิดโทษ แม้แต่กุศลธรรมเมื่อใช้ผิด ก็เกิดโทษ และอีกอย่างหนึ่ง บางทีชาวพุทธเราก็ใช้กุศลเป็นปัจจัยแก่อกุศลกันเสียมาก ไม่ว่าจะใช้ผิดหรือใช้ไม่ครบ ก็เสียหายทั้งนั้น ใช้ผิดกับใช้ไม่ครบนั้นเป็นคนละอย่างกัน ที่ว่าใช้ไม่ครบ เช่น ใช้ไม่ครบชุดของมัน ไม่ครบถ้วนตามระบบองค์รวม ใช้ว่าวว่าวแหว่งแหว่ง มีตัวอย่างเยอะ จะพูดกันเรื่องนี้ก็ยังว่ากันได้อีกมาก ที่มาหนังสือรู้ไว้เสริมปัญญาและพัฒนาคน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ ปยุตโต อ่านโดย ฮิม อยธนา ขอบคุณครับ